คุณรู้หรือเปล่าว่าศึกดาร์บี้ที่แตกแยกเพราะความเชื่อของคนในสโมสร ได้กลายมาเป็นหนึ่งในเกมที่เดือดที่สุดของโลกฟุตบอล เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปกว่า 100 ปีก่อน ตอนนั้นมีแค่ทีมเดียวคือเอซีมิลาน แต่ดันเกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ ฝ่ายบริหารของ AC อยากให้ทีมมีแต่นักเตะอิตาลี แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งอยากเปิดกว้างรับผู้เล่นต่างชาติ ความเห็นไม่ลงรอยกลายเป็นการแตกหักครั้งประวัติศาสตร์ และในปี 1908 อินเตอร์มิลานจึงถือกำเนิดขึ้น ตั้งแต่นั้นเมืองมิลานก็ถูกแบ่งออกเป็นสองสี แดงดำของปีศาจเอซีมิลาน กับน้ำเงินดำของงูใหญ่อินเตอร์มิลาน เอซีมิลานคือเจ้าแห่งเวทียุโรป คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถึง 7 สมัย มีตำนานอย่างฟรังโก บาเรซี เปาโล มาลดินี กาก้า ส่วนอินเตอร์มิลานคือยักษ์ใหญ่ในเกาโช ทีมเดียวในอิตาลีที่ไม่เคยตกชั้น และยังสร้างประวัติศาสตร์ทริปเปิลแชมป์ปี 2010 ภายใต้การคุมทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ ดาร์บี้แมตช์ของพวกเขาเดือดขนาดไหน ลองนึกภาพแฟนบอล 80,000 คนในซานซิโร่ ครึ่งสนามตะโกนชื่อมิลาน อีกครึ่งหนึ่งตะโกนอินเตอร์ ทั้งแฟนบอลทั้งนักเตะไม่มีใครยอมใคร นี่คือไฟแห่งการแข่งขันที่ไม่มีวันดับลงในเมืองมิลาน แล้วคุณคิดว่าใครกันแน่ที่ยิ่งใหญ่กว่ากัน คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย